สวัสดีครับ มาพบกับ TWS ควีสันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับเกม Line Ranger นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาพูดในหัวข้อนะครับ เมื่อ Ranger ใหม่มานะครับ Ranger เก่านะครับจะ กาดหล่นหรือเปล่านะครับอ่านะครับ ซึ่งประเด็นนี้นะครับเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับ ที่หลายๆคนนะครับ ให้ความสนใจเป็นอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งผมขอตอบก่อนเลยนะครับว่า Ranger ใหม่มานะครับที่บอกว่าเกิดมาเพื่อฆ่า Ranger เก่า ซึ่งผมดูแล้วนะครับแต่ละเดือนนะครับ อย่างเช่นเดือนที่แล้วนะที่อีเวนต์ Ranger มาใช่ไหมแล้วก็บอกว่า Ranger เดือนนี้นะครับจะเกิดมาเพื่อฆ่า Ranger เดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งดูดูไปดูมานะครับ ผมว่านะครับ Ranger เดือนนี้นะครับก็ไม่สามารถฆ่า Ranger เดือนที่แล้วได้นะเพราะว่า skill ใกล้เคียงกันเลยนะครับซึ่งสรุปคือ Ranger ใหม่เกิดมาคือคุด Ranger นะครับที่มาใหม่คุด Ranger เลยนะครับ ไม่สามารถฆ่า Ranger เก่าได้แน่นอนนะครับ มีคาเดียวคือ Ranger เก่าจะโดน nerf ลงแต่ Ranger ใหม่ก็จะ skill ใกล้เคียงกับ Ranger เก่านะครับ ซึ่งอย่างเช่น skill นี้นะครับสร้างความเสียหายสองมาสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยนเลิกคาสะอมตะของสเกลนะครับ ซึ่ง skill แรกนะครับก็คล้ายๆแชมเปญนะครับอ่ากับแชมเปญคารุมากางใกล้ๆนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์แชมเปญจะน้อยกว่ากับเพกาซัสนี่นะครับเปอร์เซ็นต์จะเยอะกว่านะครับแต่ว่าระยะ skill นะครับก็จะใกล้กว่าแชมเปญนั่นเองนะครับ ซึ่งแชมเปญนะครับเป็น Ranger หนึ่งเลยนะครับที่เกิดมาเพื่อฆ่า Ranger ใหม่ได้คุณ Ranger เลยนะครับคือหมายค่าเซย่านี่นะครับเพกาซัสนี่เจอกับแชมเปญในหนึ่งนะครับ ผมมั่นใจเลยครับว่าแชมเปญนะครับ มีโอกาสชนะนะครับ แต่ว่าเพกาซัสจะได้เปรียบตรงที่ว่า skill นะครับเปอร์เซ็นต์จะเยอะกว่าแชมเปญนะครับอ่านี่คือสิ่งที่แชมเปญจะเสียเปรียบนะครับ เมื่อเจอกับ Ranger นี้นะครับ แต่ถ้าเอาดีๆนะครับ Ranger ใหม่มานะครับ หลายๆ Ranger นะครับสู้แชมเปญ Ranger เดียวไม่ได้เลยนะครับแชมเปญกับเสือขาวนะครับสอง Ranger นี้คือแบบว่ามหาปลัยเทพเลยอะนะที่บอกว่า Ranger ใหม่เกิดขึ้นมาเพื่อฆ่าแชมเปญครับ ซึ่งผมดูมาแล้วไม่มีเลยนะครับ Ranger ใหม่ที่เกิดขึ้นมาเพื่อฆ่าแชมเปญได้นะครับ ไม่เจอเลยนะ ถ้ามีก็มีน้อยนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วแชมเปญมันคือเป็น Ranger ที่แบบ damage ดีมากครับ โอ้โห ดีในหลาย ๆ ด้านนะ skill โคตรโกงนะครับ คือก็กลายป้อมเราไปถึงป้อมนั้นได้นะ ป้อมสเกลได้เลยนะครับ คือระยะ skill ไกลมากนะครับ เก้าเก้าเก้า นะครับ ซึ่งระยะ skill นะครับของแชมเปญนะครับ กว้างที่สุดในเกม Line Rangers เลยนะครับ อ่า นะครับ ดูนะครับ skill ที่สองนะครับของเพกาซัสนี่นะครับ เซย่านะ ก่อกาคาสะอาเซอร์จะสเกลสิบวินาทีก็คือมาปกป้อง นี่ครับ ปกป้องว่า skill สมมติจะโดนดาวิซี่ใช่ไหมครับ skill เกิดก็สามารถปกป้องจากการดึงดูดจากดาวิซี่ได้นะครับ ซึ่ง skill นี้นะครับไม่ใช่เกิดมาเพื่อฆ่าดาวิซี่ครับเกิดมาเพื่อป้องกันดาวิซี่ดึงดูดไปนั่นเองนะครับ ซึ่ง skill Ranger นี้ถ้าดูโดยรวมนะครับ คือจะมีประโยชน์มากๆนะครับ ในการเล่น พี วี พี ถ้าหากอีกทีมหนึ่งมีดาวิซี่นะ ก็จะไม่สามารถใช้ได้เหมือนดาวิซี่จะไร้ผลประโยชน์ นี่คือข้อ ดีนะครับของ Ranger นี้นะครับที่เหมือนว่าเกิดมาเพื่อฆ่าดาวิซี่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เกิดมาเพื่อฆ่าดาวิซี่ครับแต่ว่าเกิดมาเพื่อปกป้อง Ranger นั่นเองนะครับจากดาวิซี่นั่นเองนะครับ อ่าบางคนเข้าใจผิดคิดว่า Ranger เนี่ยเกิดมาเพื่อฆ่าดาวิซี่ไม่ใช่นะครับก็เข้าใจกันหน่อยนะครับว่าเกิดมาเพื่อปกป้อง Ranger นะครับจากดาวิซี่และ Ranger อื่นๆนะครับที่มีความสามารถในการดึงดูด Ranger นะครับ skill ที่สองนะครับเพื่อความเร็วในการเคลื่อนไหวนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ วินาทีซึ่ง skill ที่สองนี่ก็คือเปอร์เซ็นต์ให้เยอะขึ้นจาก Ranger เก่าๆหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะครับ สร้าง barrier ในพื้นที่สองวินาทีนะครับ เห็นไหมครับมันก็ประโยชน์จากปกป้องดาวิซี่ก็เจกรรมจะเสร็จประโยชน์ของที่ว่า barrier จะน้อยจากสี่วิเหลือสองวินาทีนั่นเองนะครับจาก Ranger นะครับหลายๆ Ranger ที่ skill สี่วิหมดนะ Ranger นี้ก็แค่สองวินะครับแต่ถ้าดูโดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ถ้าดูโดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับ อ่านะครับซึ่ง Ranger ใหม่มาครับว่าจะกดกระป๋องไหมนะครับก็ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า Ranger ใหม่มานะครับคือ Ranger เก่านะก็ เหมือนเดิมนะครับไม่กดกระป๋องแล้วนะครับถ้าหากใครมีจากเกรดดีๆอะไรเทพก็สามารถใช้ได้นะครับอ่าผมมีแบบอย่างนะเป็นหลาย Ranger นะครับ อาคิเช่นนะครับ Ranger มายานะครับที่ Ranger มายานะครับเป็น Ranger เก่ามานะที่มานานนะครับแต่ว่าเห็นไหมมายังไม่กดกระป๋องนะเห็นไหมครับ skill ยังมีคนนิยมใช้นะครับ ซึ่ง Ranger เหล่านี้นะครับพุท Ranger เลยนะครับ Ranger เก่าๆมานะครับไม่มีวัดกดกระป๋องแน่นอนนะครับนอกจากว่าเกมจะปรับใหม่ให้สมดุลเกมมันดีขึ้นนะครับก็จะกดกระป๋องกันช่วงนี้นะครับ Ranger ใหม่มา Ranger เก่าก็เปอร์เซ็นต์เข้าเดิมครับดีเหมือนเดิมครับ แต่ว่าอาจจะสู้ยากนิดนึงนะครับเพราะ Ranger ใหม่มาค่า skill มาดีกว่า Ranger เก่านะครับแต่มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับว่า Ranger ใหม่มา skill จะดีกว่า Ranger เก่าๆนะครับเพราะว่ามีโอกาสน้อยมากนะครับที่ skill Ranger ใหม่นะครับ จะเทพกว่า Ranger เก่านะครับเพราะว่า skill แค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะครับ skill เดิมๆครับ Ranger ใหม่มานะทำให้ Ranger เก่าถึงแม้เปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่าแต่ว่ามันก็ skill เหมือนกันเลยครับมันก็สามารถ damage ได้เหมือนกันนะครับก็ไม่ตกกระป๋องแน่นอนนะครับสำหรับใครที่มี Ranger เหล่านี้นะครับอย่างเช่น Ranger แซลลี่แบทดารุมานะครับ skill แบบนี้นะครับถามว่าจะกดกระป๋องไหมคือไม่แน่นอนเลยนะครับผมยืนยันเลยนะครับว่าไม่กดกระป๋องแน่นอนนะครับเพราะว่า skill มันน่าสนใจมากๆนะยิ่งคนใช้เยอะครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าเรามีหลายๆ Ranger เลยนะอย่างเช่นเมกาแมนนะที่มานานพอสมควรกันนะสามารถอีเวนต์เมกาแมนนะแต่ว่า skill นะครับก็เปอร์เซ็นต์เข้าเดิมครับดีเหมือนเดิมนะครับก็จะสามารถ ให้คนนิยมใช้เยอะขึ้นซึ่ง Ranger ใหม่มานะครับใครสุ่มกาชาไม่รับ Ranger ใหม่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่า Ranger ใหม่มาที่บอกว่าเกิดมาเพื่อฆ่า Ranger เก่าไม่เป็นความจริงแน่นอนเลยนะครับถ้าเป็นก็มีน้อยน้อยมาก Ranger น้อยมากนะครับที่เกิดมาเพื่อฆ่า Ranger เก่านะครับเพราะว่าสังเกตได้เลยนะครับแต่ละเดือนมานะ Ranger แต่ละเดือนนะเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกันเลยนะครับ skill คล้ายๆกันนะ เทพซุปบาวนี่สวัสดิ์เสียสามพันเปอร์เซ็นต์นะครับเห็นไหมเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นนะครับจาก Ranger เก่าๆแค่ สองพันเปอร์เซ็นต์ นี่มาเป็น สามพันเปอร์เซ็นต์ ครับแค่เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นนะครับพอมายุคของแบทดารุมานะครับ skill สร้างความเสียหายสามารถ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือ แบทดารุมามา ใหม่กว่าใช่ไหม skill เปอร์เซ็นต์ก็เยอะกว่านะครับเป็นเรื่องธรรมดาคือแค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าใช้ Ranger เก่าๆจากเกมดีๆนะครับก็สามารถฆ่า Ranger ใหม่นะครับที่เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นได้นะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นกับว่า skill มันก็ ติดบ้างไม่ติดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับในระยะเวลาในการ cooldown skill นะครับ และใช้ Ranger นี้มาแค่ซุบาวสิบสามวินาทีนะครับ แบะดารุมานะครับใหม่กว่านะสิบสามวินาทีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งระยะเวลาในการ cooldown นะครับสิบสามวินาทีเข้ากันนะครับซึ่ง Ranger ใหม่มานะครับก็โอกาสที่จะให้ Ranger กับกระป๋องมีน้อยมากนะครับดูจากแชมเปญไปแบบอย่างได้นะครับว่าแชมเปญนะครับคนนิยมใช้กันเยอะนะครับทำไมไม่กดกระป๋องสักทีครับอ่านี่เห็นไหมเพราะว่ามันนิยมใช้กันเลยนะ แล้วก็อีก Ranger หนึ่งเลยนะครับที่ไม่กดกระป๋องแน่นอนมานานนะคือโคนี่คาเลสอบประกายนะครับสาเหตุที่ไม่กดกระป๋องคือพอมี skill ที่สองนะครับคือปกป้องนะครับเวลาเขาใช้พายุใช่ไหมพักกลับใช่ไหมครับก็ปกป้องปุ๊บพายุก็ไม่มีผลประโยชน์เวลาเขายิง missile หายหมดก็สามารถช่วยได้นะครับซึ่ง skill แบบแปลกๆใหม่ๆแบบนี้นะครับ Ranger ใหม่มานะไม่ค่อยมีเรน skill แปลกๆใหม่ๆแบบนี้มาเลยนะครับมี เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นนั่นเอง damage ส่วนใหญ่แล้ว Ranger ใหม่มานะครับไม่เน้น damage ก็เน้นพลังชีวิตครับปกป้องทีมครับ support ครับ นะไม่มี Ranger ใหม่ไหนมาเลยนะครับที่มี skill แบบปกป้องทีมอัญเชิญแบบนี้ปกป้องนู่นนี่นั่นไม่มีเลยนะครับคือแค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ไว้ damage นะครับทำให้สมดุลเกมตอนนี้นะครับหายไปหมดเลยนะเพราะว่า damage เยอะปกป้องทีมเยอะแล้วมีอะไรบ้างครับแค่เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นนั่นเองมันสู้ พี วี พี จะไหวกันไหนครับในเมื่อ bot มาโคกโกนเลยแป๊บเดียว missile มิแป๊บเดียว missile ครับมัน เกมมันไม่ค่อยสมดุลนะครับดังนั้น Ranger ใหม่หรือ Ranger เก่ามานะครับก็มีค่าเท่ากันครับนะแค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นซึ่ง Ranger เก่าใครมี Ranger เก่าๆอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าดีอยู่นะไม่กดกระป๋องแน่นอนนะครับ Ranger เก่าๆนะครับจนกว่าว่าเกมจะอัปเดต patch ใหม่ season หกใหม่นะครับว่าจะมีอะไรอัปเดตใหม่บ้างเออเมื่อนั้นแหละปรับปรุงครั้งใหญ่จาก Ranger เก่าจะกดกระป๋องไปบ้างแล้วก็มี Ranger ใหม่มาบ้างนะก็คอยดูตอนนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับข้อที่ผมทราบมาคือ Ranger ไม่กดกระป๋องแน่นอนเพราะผมดูเปรียบเทียบมาหลายๆเดือนนะก็กลายเดือน นู่นเลยนะสิงหาปีที่แล้วนะครับสิงหาถึงตอนนี้นะบอกว่าเกิดมาเพื่อฆ่า Ranger ใหม่ เพื่อฆ่า Ranger เก่า Ranger ใหม่เกิดมาเพื่อฆ่า Ranger เก่าผมดูกันแล้วเดิมมันไม่ให้ฆ่ากันเลย skill แค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นนิดเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแถมมี barrier มา support มา skill เดิมๆครับนะน่าเบื่อครับนะไม่เหมือนแบบว่า เกมอื่นๆนะที่แบบว่ามี skill แปลกๆแปลกๆมาเออน่าสนใจนะแต่เกมนี้คือ skill เข้าเดิมครับ ใช่ไหมล่ะสังเกตได้เลยนะครับว่า skill เข้าเดิมนะ เอามาดูดูครับสมใจแต่ข้อดีของเกม Line Rangers เลยนะครับคือสภาพนะครับคอสเพย์นะครับนี่คือ Ranger นะครับสวยมากครับออกแบบมันก็สวยมากสำหรับใครที่ชอบ Ranger ของค่ายไลน์นะครับชอบตัวละครไลน์นะก็อย่าพลาดเลยครับกับเกม Line Ranger เพราะว่ามันสวยมากๆครับ เกม Line Ranger คือ Ranger ใหม่มาผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Ranger เก่าไม่ตกกระป๋องแน่นอนนะครับถ้าตกกระป๋องป่านนี้นะ Ranger เก่าๆไม่มีใครใช้หรอกครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Ranger เก่าๆไม่มีใครใช้หรอกครับถ้า Ranger ใหม่มาแล้วทำให้ Ranger เก่าตกกระป๋องนะไม่มีใครใช้แน่นอนนะครับ อ่าก็ดูความสามารถของ Ranger ไปเรื่อยๆด้วยนะว่า Ranger ไหนมันมีความสามารถน่าสนใจและ Ranger ไหนความสามารถไม่น่าสนใจนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ถ้ามาใครมาใหม่นะครับก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับก็พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลานะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ